สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับหมอดูก้อยอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎ เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปดูดวงสบายๆกับหมอดูก้อยค่ะ ดวงความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกรกฎนะคะ หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เข้าไปในดูในรายละเอียดใน Facebook หมอดูก้อย สองเก้าสี่ นะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอดูก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักของชาวราศีกรกฎเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูดวงความรักเราอ่านตามหน้าไพ่ยิปซี บางครั้งไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ แต่วันนี้หยิบไพ่มาเป็นไพ่ของ The Strength ค่ะ เป็นไพ่ The Strength เนี่ยมันจะบ่งบอกนะคะว่าตัวท่านเนี่ยนี่เลยนะคะ จะบอกนะคะว่าคนมีคู่เนี่ย การใช้ชีวิตคู่ตัวท่านเองลึกๆเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยจะขัดแย้งกับคู่ครองบ่อยนะคะ ปัญหาคือการไม่ไม่ลดลาวาศอกกัน มีทิฏฐิมานะต้องการเอาชนะค้าคานกันอยู่อย่างนั้นค่ะ บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ขอให้ฉันได้พูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวท่านเองอ่ะมักจะเป็นคนที่มีหลักการนะคะ มีจุดแข็งไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่า กับคู่ครองเนี่ยก็มักจะมีปัญหากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนสิงหาคมเขาถึงบอกว่าความรักของชาวราศีกรกฎอย่านำเอาทิฏฐิ อย่าเอาความรู้สึกที่ว่า ฉันยอมแตกหัก ฉันไม่เป็นไร คิดอะไรก็แล้วแต่ ทำไปเลยอย่างไร อย่าเอาความรู้สึกแบบนี้เข้ามานะคะ แต่หากใช้ความรู้สึกที่อ่อนโยน แล้วก็ยืดหยุ่นให้อภัยกันนะคะ มันจะทำให้แก้ไขปัญหาที่บางทีเวลาของเดือนสิงหาเนี่ย มันเป็นเหมือนอะไรที่มันคุกรุ่นอะ มันเหมือนกับ เอ้ย แกพูดอะไรมา ฉันพูดอะไรตอบเนี่ยนะคะ การโอนอ่อนผ่อนตาม การยืดหยุ่นนะคะ และเห็นอกเห็นใจกันเนี่ย จะทำให้ชีวิตครอบครัวหรือการครองเรือนของชาวราศีกรกฎ เป็นการครองเรือนที่สดใสและมีกำลังใจดีๆเข้ามาค่ะนะคะ นี้เรามาดูความรักของคนโสดค่ะ ความรักของคนโสดบอกได้เลยว่า จริงๆแล้วท่านก็หาความรักที่แท้จริงแหละนะคะ แต่ว่าบอกเลยค่ะว่าคนโสดเดือนสิงหายังไม่พบเจอคนที่ถูกใจเท่าไหร่ ตัวท่านเองสไตล์ของท่านคือไม่ได้เป็นคนที่มักจะเอาอะไรใจใครอะไรมากมายนะคะ เหมือนกับว่าใครอยากคบที่คบตัวฉัน ฉันไม่ง้อ ฉันพูดจาไม่เพราะ ฉันจะเป็นอย่างนี้ ในขณะที่คนที่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับ เหมือนท่านไปเจอใครหรือคุยอะไรกับใครหรือกำลังจะมีความรู้สึกดีๆเนี่ย คนคนนั้นเขาก็ใจร้อนนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าไปกันไม่ค่อยได้ หรือมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่ชอบเอามาเล่าให้ท่านมีความเครียดวิตกกังวล ตัวของชาวราศีกรกฎก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้นจะบอกสรุปเลยค่ะว่า ค่อยๆหาคนที่ตัวเองถูกใจดีกว่า ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ บทสรุปก็ยังเป็นโสดอยู่ค่ะ อยู่กับ แต่เป็นการมีชีวิตโสดที่มีความสุขอะค่ะ มีการใช้ชีวิตแบบ ไม่เครียดกับสิ่งที่มันเป็นมานะคะ อยากกินอยากเที่ยวอยากอะไรคนโสดก็จะออกเป็นเป็นลักษณะของใช้ชีวิตที่อิสระค่ะนะคะ ก็อันนี้เป็นความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมค่ะ ดูดวงแบบสไตล์ <laughs> สบายๆสไตล์หมอดูก้อยนะคะ ก็ขอจบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไว้แต่เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ